ผม Danny Tyewang พากินพาเที่ยวครับ วันนี้เรามารีวิวนี่แหละครับ กล่องแดงๆ เข้ามาแล้วครับ เบอร์พันครับ ปกตินี่จะมีเบอร์ สองพัน สองพันห้าร้อย สามพัน สี่พัน ครับ แต่วันนี้จะมารีวิวเบอร์ หนึ่งพัน Daiwa Revros RR ครับ ตัวนี้แหละครับ นี่แหละครับ เบอร์ หนึ่งพัน มาแล้วนะครับ ราคาท้ายคลิปนะครับ รอดูรอชมกันไปก่อน เดี๋ยวเราจะเอาให้ดูนี่ครับ เป็นแบบนี้แหละครับ สวยไหม อันนี้เบอร์พันนะ สายหวานสายเบาสปิวนี่ น่าเล่น ดูครับ โอ้โห อันนี้แค่ยังไม่ได้หมุนนะ หมุนติ้วเลยครับ ลื่นมาก ดูช่วง spool ครับ spool จะตื้นนะครับ spool จะตื้นนะครับ สายตีเหยื่อปลอมนี่ผมว่าเล่นตัวนี้ไม่ผิดหวังฟังเสียงเบรกกันก่อนเลย เห็นไหม เสียงหวานไหมเนี่ย นี่ครับ ดูความลื่น ดูความลื่นครับ แกนโรเตอร์นี่นิ่งนะครับ นิ่งนะครับ นิ่งมาก ดูครับ อันนี้มือผมสั่นเองนะ นะ สวยงามครับ แดงทั้งเซตครับ จะต่างจากไอตัวสีดำทอง ตรงที่นี่ครับ แขน แขนจับสีแดงทั้งหมดเป็นสีแดง อีกตัวจะเป็นสีนี่แหละครับ ให้ดูนะ ตัวที่ผมเอามาเนี่ยมันเป็นเบอร์ สี่พัน นะ ให้ดูต่างกันแค่สีนะครับ สีแดงกับสีดำทอง รุ่นแรกออกมาจะเป็นดำทองนะครับ รุ่นใหม่จะเป็น RR RR ก็จะเป็นตัวสีแดงล้วนเลย คือด้านในเหมือนกันหมดทุกอย่างต่างกันแค่สีเท่านั้น แต่ตอนนี้เบอร์พันอ่ะ เข้ามาแล้วครับ ที่ร้านครับ ตัวนี้ก็คือถ้าจะหมุนซ้าย ก็ปรับมาด้านซ้าย หมุนขวาก็ปรับมาด้านขวาตรงนี้ได้นะครับ ตัวนี้บอกก่อน รอบอยู่ที่ หกจุดสอง รอบอยู่ หกจุดสอง นะครับ น้ำหนัก น้ำหนักตัวนี้นะครับ อยู่ที่ สองร้อยสิบ กรัม สองร้อยสิบ กรัม แรงดึงรับแรงดึงได้ที่ ห้า กิโลหรือว่า สิบเอ็ด ปอนด์นะครับ รอบหนึ่งอ่ะเวลาเราหมุนรอบหนึ่งอ่ะเก็บสายอ่ะเก็บสายรอบหนึ่งนะครับหนึ่งรอบเนี่ยอยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ดเซนนะครับ หมุนหนึ่งรอบเนี่ยเจ็ดสิบเจ็ดเซน ลูกปืนสี่ตลับตัวนี้ลูกปืนสี่ตลับครับ รับน้ำหนักห้ากิโลนะครับ สวยงาม ด้านในเนี่ยเดี๋ยวผมยังไม่แกะนะผมให้ดูด้านนอกภายนอกก่อนนะครับ นี่แหละครับ น้ำหนักจะเป็นอย่างนี้ ลักษณะนี้อ่ะมาดู สายรองรับสาย ไนล่อน สามปอนด์ หน้าตัด ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ได้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับนี่ดูตามนี้ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรครับส่วนสาย พี อี เนี่ย ศูนย์จุดสี่ ครับ ศูนย์จุดสี่ นะ หน้าตัดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิล ได้ที่ สองร้อยเมตร หน้าตัดน้อยอ่ะได้สองร้อยเมตร ตีเหยื่อปลอมนี่สบาย หมุนลื่นนะ ตอนแรกที่เขาบอกว่า แรงหมุนน่ะตอนแรกอ่ะมันจะหนักมือหน่อยแต่ผมถือว่าปกติ ปกติมากก็คือเราเริ่มจับแล้วก็หมุนน่ะมันก็มันก็ไปได้เรื่อยๆในราคาขนาดนี้ ผมว่าถือว่าใช้ได้เลยนะครับดูดิ หมุนเบาๆเนี่ย มันลื่นมากบอกเลย เสียงเบรกก็ใส ไม่ดังมาก ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ ค่าส่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่ ดูเราไม่ได้หมุนนะมันหมุนเองนะนะ เนี่ย ดูดิ สะบัดตัวเนี้ยเห็นไหม มันลื่นนะ แต่อันนี้เรายังไม่ได้ล็อกอ่ะเราลองล็อกนะ one way one way อันนี้ล็อกละหมุนไม่ไปละ ดูครับ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด นะ ไม่ตีกลับ เดี๋ยวให้ดู ตัวเบรกด้านในเบอร์พัน อ่ะหลุดละ อยู่โลนี้ เห็นไหมครับ ด้านใน ฝาหมุนเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับผ้าเบรกครับ สปูลมีน้ำหนักเบานะครับ ทั้งหมดเนี่ยมันก็หนักอยู่ที่ สองร้อยสิบ กรัมเท่านั้นนี่ครับ แกน roller ตัวนี้ทำให้เกิดเสียงคลิกนะครับ เห็นไหมครับ ลื่นลื่น แกนนิ่งมาก เดี๋ยวเราจะถอดนี่ให้ดูครับ ว่าขามันเป็นกี่เหลี่ยม Daiwa Revros RR พัน รอบ หกจุดสาม นี่ก็ถือว่าใช้ได้ครับ นี่ครับ ตัวนี้คือ ฝายึดแขน นี่ครับ มองเข้าไปก็จะเห็นตลับลูกปืนแล้วครับหนึ่งลูกนะครับ ชักแขนออกมา นี่ครับเป็นแขนกี่เหลี่ยมเนี่ย หนึ่งสอง ดูหนึ่งสองสาม สี่ห้าแกนหกเหลี่ยมครับ นี่นะครับ แกนหกเหลี่ยมนะครับ ซ้ายและขวามีลูกปืนนะครับ ลูกปืนอยู่ตรงนี้นะครับอีกหนึ่งลูกปืนก็ลูกปืนตรงแกนตีกลับนี่นะครับ นี่ครับ ถอดให้ดูเลยดูวงด้านใน ใส่เหมือนเดิม บางคนถามว่า ขาจับมันไม่แน่นขามันหลวมอ่ะ ลองขันตัวเนี้ยดูดีๆนะครับ ขันบอกแค่ตึงตึงมือนะ อย่าไปขันแบบปิดแน่นเกินนะ ตัวเนี้ย ถามว่ามัน มันขยับไหมมันโยกไหมผมว่ามันไม่โยกนะครับ เนี่ย ไม่โยกเลย เนี่ย ไม่โยกถ้ามันจะโยกมันจะโยกตรงนี้นิดนึงครับมันต้องให้ตัวกันหน่อยนะ ตรงนี้นะครับแน่นมากมันก็จะฝืดแต่ตัวนี้แขนจับมันมันติดมาถ้าใครชอบลื่นก็ต้องไปซื้อขาแต่งเพิ่มมีลูกปืนแต่งนะครับ นี่ประกอบ นี่ครับ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด ฟังเสียงหมุนครับ อ่ะฟังเสียงสปูลอีกรอบครับเสียงแบบนี้แหละครับ นี่ Revros RR Revros RR เบอร์ หนึ่งพัน เข้ามาแล้วนะครับ ร้านข้ามขอบฟิชชิ่งจำหน่ายอุปกรณ์ตกปลา นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ ใต้คำอธิบายด้านล่าง description นะครับ จะทิ้งเบอร์ไว้ทิ้งเพจร้านไว้ให้ ใครสนใจก็เข้ามาสอบถามกันได้ ตอนนี้ของใหม่อยู่นะครับ ของเข้ามา นิดเดียวจำนวนน้อยมาก ลองเข้ามาสอบถามได้ครับ ตัวนี้ราคาเบอร์ หนึ่งพัน RR หนึ่งพัน Revros นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ นี่นะครับ ลื่นไม่ลื่นดูเลย หรือว่าเข้ามาที่หน้าร้านลองจับลองสัมผัสดู น้ำหนัก สองร้อยสิบ กรัมถือว่าไม่หนักมากนะครับ ที่ร้านก็จะมีจำหน่ายคันด้วย คันเบ็ดตกปลานะครับ มีนะครับ อุปกรณ์ตกปลามีเยอะเหมือนกันนะ ไปแล้วครับ เราจบรีวิวเพียงเท่านี้นะ แล้วเจอกัน